ปึ๊บ โอ้โห นี่มันด่านนี่หว่า ด่านสปอนบ๊อบสเปรย์แพนอยู่ใต้น้ำ อุ้ย โอ้โห ไม่ได้คิว ไม่ได้คิว เฮ้ย ฝั่งมันมีตัวเดียวเหรอ ไหนวะ อ้าวโอเค ชนะ ฝั่งเราได้เปรียบ ฝั่งเรามี3ตัว ซื้อ โอ้ยังซื้อปืนไม่ได้ โอเค ปืนสั้นไปก่อน ปืนสั้นไปก่อนก็ได้ ยังไม่มีตังค์ซื้อปืนกล โอ้โห เมื่อกี้ฝั่งเมื่อกี้มันมีตัวเดียว ตอนนี้ฝั่งเมื่อกี้มันมี4ตัว เรามี3ตัว แม่เจ้า ฝั่งเขาเยอะกว่า โอ้โห เลือดสาด โอเค เก็บ1อุ้ย เขามีปืนกลน่ะ ตานี้น่าจะซื้อปืนกลได้แล้วมั้ง โอเค ซื้อได้แล้ว เป็น นี่ดีกว่า M16 ไป ด่านสปอนบ๊อบสเปรย์แพน แตก1แตก2เอาไปไหน แตก3เหลือ1 1 1 1เฮ้ย โอ้โห เก็บหมด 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 เก็บหมดทั้งทีมครับผม เก็บหมดทั้งทีมบอกเลย เก็บหมดทั้งทีมนะครับ โอเค เรียบร้อย ว่าหาอยู่ทำไมปืนกลไปไหน โอเค เก็บ1เข้าบ้าน เข้าบ้าน นี่มันอยู่นอก เก็บ2 2 1อุ้ยมันอยู่หน้าบ้าน โอ้โห เก็บหมด ชนะ2รอบครับผม เราอยู่ในแบบ ร้านแฮมเบอร์เกอร์ของอะไรนะ มิสเตอร์แคปครับผม มิสเตอร์แคป มิสเตอร์แคป มิสเตอร์ปู อ้าวมันไม่โผล่ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห มันเอาจริงครับผม โดนเก็บเรียบเลย โอเค snipe ไปดิ sniper นี่ อื้อ อื้อ ปืนยิงไม่ออก ยิงดิ โอ้ทุกคน พี่กดยิงไม่ออก โอ้โห แพ้เฉย เสียตังค์ซื้อปืนฟรีเลย ปืนเดิม ปืนเดิมนี่แหละ ทำให้เราชนะ อุ้ย เจ็บโอ้โหดูมันยิงดิ มันยิงแบบลากยาวเลย เอ้าทำไมทีมเรามันมีแค่พี่ตัวเดียววะ ทีมมันมี4ตัว มาดิ 3-4 3-4 ทีมเรามี3ทีมเขามี4เฮ้ย กูยิงอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้โห สูตรเดิมเลย อุ้ย เมื่อกี้มันใช้ AK แบบติด scope อะเขาเท่เลย มีด้วยเหรอวะ AK ติด scope โอเค นี่โอ้โหมันอยู่ในบ้าน เฮ้ย ไม่โดน มันเหลือตัวเดียว มันเหลือตัวเดียว เอ้า ชนะเฉย เพื่อนเราเก็บครับผม โอเค ตัวนี้นะครับผมก็เป็นเกม Counter Strike นะ เป็นเกม Counter Strike Brutal นะครับผม เป็น Counter Strike แบบมือถือเวอร์ชันโหดๆอ่ะ ก็เป็นเกมออฟไลน์ แล้วก็เป็นเกมออนไลน์ได้ด้วยนะครับผม เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนแบบออนไลน์ได้นะเป็นข้อดีเลยนะครับผมก็ถ้าสมมติเนี่ยใครอยากเล่นเกมมือถือคล้ายๆกับเกม Counter Strike แบบว่า พื้นที่ตัวเกมไม่เยอะเนี่ยก็แนะนำเกมนี้ได้เลยนะครับผมลิงก์โหลดเราอยู่ใต้คลิปนะเป็นไฟล์ APK นะครับผมโอเคถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่จะมีเกมอะไรใหม่นะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ